โอมชานติ วันนี้วันที่ 14 เดือนสิงหาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ความสัมพันธ์อันเป็นนิรันดร์ของลูกคือความเป็นพี่น้อง รูปแบบที่มีตัวตนของลูกคือพี่น้องชายและพี่น้องหญิง และนี่แหละทำไมลูกไม่สามารถที่จะมีสายตาของอาชญากรได้ คำถามของเมอรี ใครที่มาเป็นอัญมณี8แห่งชัยชนะ และคุณค่าของเขาคืออะไร คำตอบผู้ที่จิตใจของพวกเขาไม่ได้มีความคิด อาชญากรรมใดๆ ผู้ที่ดวงตานั้นอยู่อย่างมีอารยธรรม อยู่ตลอดเวลา คือผู้ที่จะมาเป็นอัญมณี8พิเศษ พวกเขานั้นจะได้รับสภาพคามาทิตของเขา คุณค่าของเขานั้นแสนจะสูง ที่เมื่อใครมีประสบการณ์กับลางร้าย พวกเขาก็จะถูกทำให้สวมใส่ แหวนนพเก้า พวกเขาเชื่อว่า ลางของพวกเขานั้นจะถูกขจัดออกไปได้โดยการสวมใส่แหวนนั้น ผู้ที่จะมาเป็นอัญมณี8จะคงอย่างรู้สึกตัวถึงการอยู่อย่างเป็นพี่น้องกันตลอดเวลา เพราะพวกเขามีสติปัญญาที่มีสายตายาวไกล สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่ชื่นชอบของพ่อจงมาเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ซึมซับคุณธรรมให้ดีแล้วจงมาเป็นดอกไม้ ขจัดข้อบกพร่องอย่าได้ทิ่มตำใครเหมือนกับน้ำ จุดที่สองเพื่อที่จะผ่านได้อย่างเต็มที่และรับทุนให้สร้างสภาพเช่นที่ลูกนั้นไม่ได้จดจำสิ่งอื่นใด ให้ดวงตาของลูกนั้นมีอารยธรรมอย่างสมบูรณ์ ขอให้มีลางของดาวพฤหัสอยู่เหนือลูกตลอดเวลา พรของบัพดาสำหรับเราขอให้ลูกนั้นเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ และก็เต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมดตลอดเวลา โดยการใช้สมบัติทั้งหลายในหนทางที่มีค่าในชีวิตบรามินของลูก สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมดในชีวิตบรามินก็คือการคงอยู่อย่างพึงพอใจ ที่ไหนมีการบรรลุผลทั้งหมดก็มีความพึงพอใจ และที่ไหนมีความพึงพอใจก็มีทุกสิ่ง ผู้ที่เป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจเป็นตัวของการบรรลุผลทั้งหมด เพลงของเขาก็คือฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้รับ หนทางที่จะคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมดก็คือการใช้สมบัติทั้งหมดที่ลูกได้รับในหนทางที่มีค่า เพราะลูกนั้นใช้สมบัติเหล่านั้นในหนทางที่มีค่ามากเท่าไหร่ มันก็จะเพิ่มขึ้นมากตามนั้น คติพจน์ในวันนี้หงส์อันศักดิ์สิทธิ์คือผู้ที่ เลือกไข่มุกของความดีตลอดเวลาไม่ใช่กรวดของข้อบกพร่อง อัจฉะ โอมชานติ